ยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานก้าวการหย่าร้างที่นักกีฬาชื่อดังนะครับมีราคาที่ต้องจ่ายหลังจากที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับที่เราทราบข่าวกันนะครับปิดฉากรักกับภรรยาที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาเกือบ30 ปีทีนี้เรามาดูนักกีฬาระดับโลกกันดีกว่าครับในอดีตว่ามีใครกันบ้างและแบ่งทรัพย์สินกันลงตัวแค่ไหนไปดูกันเลยครับผมอันดับที่1เธียรี่อองลีและแคร์เมอรี่หย่าร้างกันในปี 2007 แต่เขาต้องชดเชยให้กับฝ่ายหญิงเป็นจำนวนเงินมากกว่า 10 ล้านปอนด์ อันดับที่2ไทเกอร์วูดและเอลินนอร์เดแกรนหย่าร้างกันในปี 2010 แต่ไทเกอร์วูดนั้นต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับอดีตภรรยาเป็นจำนวน 82.1 ล้านปอนด์อันดับที่ 3 ได้แก่เบอร์นี่เอ็กเคิลสโตนและสกาวิก้าราดิชหย่าร้างกันในปี 2009 แต่ฝ่ายชายนั้นต้องชดเชยให้ฝ่ายหญิงเป็นจำนวนถึง 1,000 ล้านปอนด์อันดับที่ 4 ได้แก่แข้งดังอย่างไรแอนกิกส์และสเตซี่คุกหย่าร้างกันในปี 2017 แต่ไรแอนกิกปีกพ่อมดต้องชดเชยให้กับฝ่ายหญิงจำนวนเงินเนี่ย48 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนี่แหละครับแรกๆน้ำต้มผักยังว่าหวานแต่พอหย่าร้างกันมามีราคาที่ต้องจ่ายทั้งนั้น